สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Proton Neo ทะเบียน 4กไก่ดเด็ก 6478 กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2008 นะครับ เป็นรถ 3 ประตูคันเล็กน่ารักดีนะครับ รุ่นนี้ช่วงล่างทำโดยโลตัสนะครับ ช่วงล่างจะขับดีมาก เป็นรถที่ขับดีขับกระชับ อัตราเร่งดีเลยครับ เครื่อง 1.6 นะครับ ขับทันใจเลยครับ ประหยัดด้วยครับ รถคันนี้ซ่อมบำรุงไปเยอะนะครับ ผมทำไปหลายอย่าง อะไหล่ที่ผมเปลี่ยนเองส่วนตัวที่ผมทำอะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับ โปรตอนเล่นไม่ยากนะครับ คันนี้อยู่กับผมมาหลายปีละ หลังคาเป็นสติกเกอร์สีดำนะครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิมนะครับ ด้านในเดิมหมดเลยครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย เบาะด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถพับลงมาได้นะครับ ถ้าต้องใส่ของชิ้นใหญ่ๆนะครับ เปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ Proton Neo น่าเล่นครับ ขับดีขับสนุกครับ แต่มีความรู้สึกว่ารถเยอะเกินจำเป็นแล้วครับ ก็เลยปล่อยออกบ้างนะครับ คันนี้เสนอขายที่ 59,000 บาทนะครับ ไปดูเครื่องกันนะครับ รถก็สียังสวยนะครับ สีเดิมๆมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุนะครับ เครื่องเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่มาเมื่อวานนี้เองนะครับ รถใช้แก๊สนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับ ไดชาร์จเพิ่งเปลี่ยนใหม่เมื่อเดือน 10 ที่ผ่านมานะครับ สายพาน timing ใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องใหม่นะครับ รถคันนี้ผมทำกะเอาไว้ใช้เองนะครับ แต่ก็ตอนนี้มันเยอะเกินจะเป็นจริงๆนะครับ แบ่งออกบ้างนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถแปลกๆเป็นทางเลือกนะครับ ไมล์ 201,000นะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ กดแช่ให้เปลี่ยนเป็น แก๊สนะครับ พอไฟหยุดกระพริบแบบนี้ สตาร์ทได้เลยครับ แอร์นะครับ แอร์เย็นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้นะครับ กระจกร้าวเป็นเส้นนะครับ ไม่ลามต่อนะครับ หยุดอยู่แค่นี้นะครับ ไม่บังสายตานะครับ ฟิล์มข้างหน้าเป็น Hi-Kool Ceramic Black นะครับ ผมติดอย่างดีมานะครับ กระจกมีเปลี่ยนนะครับ เอ็มโปรตอนประมาณ 3,500 นะครับ ที่แกะซากขายกันก็ประมาณ 2,500 นะครับ แต่ของเอ็มโปรตอน 3,500 เขารวมใส่ให้ด้วยนะครับ รถช่วงล่างดีเบรกดีเลยครับ เข็มต่างๆขึ้นครบนะครับ อัตราเร่งดีทันใจนะครับ ไฟแดงๆส้มๆที่เห็นนั่นคือไฟน้ำมันนะครับ อันเนี้ย น้ำมันไม่ได้เติมไว้นะครับ แต่รถใช้น้ำมันได้นะครับ ปั๊มติ๊กไม่ค่อยดีนะครับ ใช้แล้ววิ่งได้นะครับ แต่เร่งไม่ทันใจ ขับแก๊สก็ได้ครับ ประหยัดดีครับ วิทยุเดิมใช้ได้นะครับ พวงมาลัย multifunction ใช้ได้เลยนะครับ ฟิล์มติด Hi-Kool Ceramic Black มานะครับ แอร์เย็นหนาวอยู่ในรถกลางวันนี่หนาวเลยครับ กลางคืนก็หนาวมากครับ แล้วก็อาจจะมองยากนิดนึงเพราะว่าฟิล์มเราติดค่อนข้างดำนะครับ สิ่งไหนไม่ชอบไปทำต่อนะครับ สิ่งไหนใช้ได้ใช้ต่อนะครับ อยากได้แบบไหนซื้อแล้วไปทำเอานะครับ เพราะว่าที่ผมทำมาก็ทำมาเยอะแล้วครับ 59,000 บาท ราคานี้ขายขาดทุนมากมายนะครับ ถือว่ากำไรใช้นะครับ รถแบบนี้แบ่งกันไปใช้นะครับ สมบัติผลัดกันชมนะครับ ผมมีหลายคันเกินจำเป็นละ ผมขออนุญาตแบ่งออกบ้างนะครับ ใครสนใจติดต่อมานะครับ 099-2199-798 บังฟาทั่วไทยนะครับ รถราคา 59,000 นะครับ ไม่ต้องมากดราคา 30,000 ไม่ต้องทักมานะครับ ไม่มีราคาตัดขนาดนั้นนะครับ ถูกใจมาเอาไปนะครับ ลดได้ 55,000 50,000 พอฟังนะครับ สวัสดีครับ